สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้อยู่กับผมเบสซี่นะครับ มื้อนี้เฮาก็มากันที่อำเภอพนัสนิคมนะครับ มาใส่เบ็ดนะครับกับ ไอ้นาวินนะครับ แล้วก็ น้องปรามนะครับอามี่ มื้อนี้เฮาก็มาได้เหยื่อจิ้งหรีดนะครับ
Wow.
ซื้อมาน้ำตลาดข้างทางนั่นแหละ มื้อนี้ก็มาหลายครับเบ็ดเด้อครับบ่แม่นคนคนก็ประมาณ 3-4 คนนะครับ มื้อนี้เฮาก็สินี่แหละครับ ผู้ใดหนึ่งมายิ้ม แก้มไข่อุ้มทุ่มแต่ว่า ไปแล้วครับบัดนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่เราจะไปใส่นะครับมื้อนี้ผม เอาเบ็ดมา90หลังนะครับ ใส่กับ พานปรามนะครับ ลุยกันเลยนะครับ ไป เอายาวครับยาว หลังแรกครับหลังแรกแหกมันนะครับใส่ก่อนเลยเราก็จะไปเรื่อยๆนะครับ รับชมไปเรื่อยๆได้ครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้คือเราใส่เหยื่อใส่เดือนนะครับ สลับกันไปนะครับกับเหยื่อจิ้งหรีดนะครับ มื้อนี้ก็ในกระเป๋าก็บ่มีหยังครับมีความมันนะครับเต็มกระเป๋าเลยครับมื้อนี้ไป เว้ยตะเว้นนะครับคิดฮอดบ้านเด้คิดฮอดอุดรบ้านเฮาเด้ บรรยากาศจังซี่ก็ได้ บ่ได้พ้อครับเฮ็ดแต่งานหลายก็ได้ออกมาหาอยากหากินแหน่ครับวันหยุด ไปใส่เบ็ดก่อนเด้อครับบัดนี้ผมก็สิใส่เบ็ดซอยหมู่ผมก่อนนะครับ อันนี้นะครับอันนี้ก็คือ
Wow.
ตอนอย่าอันกลับมานะครับตอนใส่แล้วกลับมานะครับเบิ่งครับหมานบ่เอ้ยปลาเข็งมีแต่แม่ใหญ่ๆครับปลาดุกได้แม่หนึ่งห้าวแข้งนี่แหละครับ บ่อยากสิคุยดอก ไปครับ ถึงเวลาแล้วครับไปยามเบ็ดนะครับรอบแรกนะครับของวันนะครับ คือสิยามรอบเดียวนั่นแหละครับเพราะว่าเอ้ยเมื่อยครับประมาณ4 กิโลนี่แหละครับย่าง บ่เล่นนะครับเด้อมื้อนี้มาสอดแจ้งไปเลยครับลุยครับลุย
Wow.
มาแล้วครับมาแล้วบาทที่นี่ดึงนะครับเบิ่งครับดึงยวบยวบโอ้ยสะออนนี้สมัยเด็กหน่อย มาไงขึ้นชั่วที่พ่อครับปลาดุกครับปลาดุกแต้มแรกครับ ทอแข็งคือเก่าล่ะครับพ่อพี่น้องเอ้ย จะมาคักกันแน่นี่หมานอีหลีครับมื้อนี้ เอาใส่มือเจ้าของซะเนาะ หน้าก็แห้งบวมอยู่ที่เอานิ้วบวมอยู่บาดที่นี่เอ้ย โทษจะปวดได้ เอาละครับ เข้าถุงยางเรียบร้อยแล้ว เอา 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 โอ้โห ถุงยางน้อยโพดว่าซั่น ยกโป้แน่ ยกโป้แน่ นี่ครับ พรานปาล์มนะครับ มื้อนี้ ไปนะครับ ไปต่อเลยครับ ไปต่อเลย อ้าว นี่นะครับ ตัวที่สองนะครับ ติดต่อกันเลยนะครับ บ่ได้กดถ่ายไว้นะครับ พรานปาล์มคาใส่เหยื่ออยู่ทางหลังนะครับ ก็มาครับ เกือบแม่นหลุดครับตัวนี้ เฮ้ย สะออนครับ ปลาตุ้ยนี่ครับตัวนี้ พรานปาล์มมาแล้วบอกว่าถือกล้องให้แน่ ถือกล้องให้แน่ เอา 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 นี่ ตัวใหญ่เติบครับ ปวดอ่ะ เออกำมาหุ่ม เอ้ย ทอหำเจ้าของนะครับ ปวดอ่ะ เยี่ยม เอ้ย ดิ้นยังการคือเก่าเนาะ เอ้ย พรานเบ็ด พรานเบ็ด ในตำนาน ในตำนาน ไปเฮา ไปต่อบาดเทื่อนี้ ใส่ถุงแล้วเรียบร้อย เดินทางต่อครับ นะครับ นี่ครับ รอบสองนะครับ ได้ส่ำนี้นะครับ ได้ปลาตอง แล้วก็ปลาเข็งสามสี่ตัวนี่นะครับ บ่หมานปานใดครับรอบนี้ เฮาถ้าไปลุ้นยามมื้อเช้าเด้อครับเด้อ บัดนี้ผลรวมนับรวมว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ เจอกันยามมื้อเช้าครับ ฝนตกแล้ว เอาละครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ก็มาแล้วนะครับ แจ้งแล้วนะครับ นี่ก็ไปยามมาแล้วนะครับ ไปเก็บเบ็ดมาแล้วครับ นี่ครับ บ๊ายบาย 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 ว่าซั่น นี่ครับ มีแต่ปลาเข็งครับ โอ้ย แต่ว่ามีแต่ตัวใหญ่ๆ ครับ พอได้อยากได้กินนี่แหละครับ เมื่อยอยู่ครับมื้อนี้ มื้อคืนนี่ฝนตกเบิดคืนนี่ครับ เอ้ย ปลารอบครับ ปลาค่อรอบครับ เว้าเล่นนะครับ ปลาเบ็ดนะครับ นี่นะครับ มีแต่ปลาเข็งครับ ไปแล้วครับ บาดที่นี่ก็สิเมือได้บาดที่นี่ ถึงเวลาแล้วครับ บ๊ายบาย